สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี หลาอุ๋งอิ๋ง เป็นจังไดครับ พี่น้อง เมื่อวานกับอีหลาก็เปิดบ้านเรียบร้อยแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ เบิ่งก็แต่ละขั้นตอนก็โอ้ยพี่น้อง จังแม่นงามคักเนาะงามอีหลีจักสิว่าจังไดพี่น้องเอ้ยยอมรับว่างามงามสุดยอดนะครับพี่น้อง เรื่องนี้แหละครับพี่น้องเอ้ยแค่แต่ละห้องแต่ละขั้นตอนนะครับพี่น้องแต่ละ โอ้ยติดคอกินเลยนะมึง ก็เป็นจังไหนกันแน่ครับพี่น้องสมกับที่ว่า เอฟ ซี สนับสนุนบ่ครับพี่น้อง นี่แหละเนาะออนเฮาคันมี เอฟ ซี สนับสนุนเป็นแบบเป็นนักร้องที่เอาง่ายๆกับอีหลาก็เป็นนักร้องที่ เออ ลองทานตลาดนัดเนาะแล้วหรือเขาจ้างจังซี่เนาะครับพี่น้องเนาะแต่บ่เมื่อบ่ฝันว่าวันหนึ่งอีหลาสิได้มาเป็นถึงกับว่าซุปเปอร์สตาร์เนาะถึงขั้นกับไอ้บ้านใหญ่จังซี่เนาะ ก็เฮาก็บ่น่าเชื่อว่าเฮาก็สิได้ไปติดตามอีหลาขนาดนี้จะไปเป็นพ่อฮักไหม อีหลาจังซี่เนาะ คือดีใจนำหลายครับพี่น้องครับที่ว่ามื้อสุดท้ายอีหลาก็ได้เปิดบ้านเต็มโตแต่บ่ทันได้ขึ้นบ้านเลยครับพี่น้องขึ้นบ้านก็คงสิมี เอฟ ซี ไปหลายกว่านี้อยู่ครับพี่น้องแต่อีหลาก็เปิดบ้านกันในนามแบบว่า รีวิว สินค้าของเบเยอร์สีเบเยอร์นะครับพี่น้องก็รีวิวสินค้าสีเบเยอร์แล้วก็ นั่นแหละครับพี่น้องก็เบิ่งแล้วก็โอ้การรีวิวสีการรีวิวเอ แต่ละอย่างเนี่ย ก็คือว่าว่าง่ายๆเนี่ยในบ้านหลังนี้ก็ไอ พอ สร้างหรือว่าศรีสะเกษสร้างบ้านน่ะก็ให้ไอ้โฮมโฮมวันเนาะให้โฮมวันเบิ่งแล้วก็จัดการดูแลเรื่องสีเรื่องหยังจังซี่เนาะ ก็สมกับที่ว่า ให้แบบจัดขึ้นมาครับก็ถูกใจอีหลาจังซี่เนาะ เบิ่งนะครับพี่น้องของอีหลาเนี่ยเปิดมันสีชมพูจังซี่เนาะสีชมพูแบบว่า คือมันเบิ่งแล้วมันเบิ่งหน้าฮักเบิ่งแล้วมันน่าดูคือสมกับที่อีหลาต้องการสิเนาะอีหลาก็บ่ได้คิดเอ อีหลาเห็นก็ชอบเลยว่าซั่นดอกบ่ได้เลือกมากบ่ได้บ่ได้ว่าว่าบ่ได้เรื่องมากคืออันนี้ละสีแน่ละไอ้พอสร้างจัดให้ก็ โอเคเลยครับพี่น้องแล้วก็สีในห้องไอ้ในห้องไอ้ แม่น้อยกับพ่อเอกก็ต้องการแบบเรียบๆสีขาวสดใสนี่สีเนาะมันก็งามเบิ่งแล้วก็งามโอ้ยจังแม่นมีความสุขนำครับพี่น้องอ่ะขนาดว่าบ่ทันได้ขึ้นบ้านนี่ครับพี่น้องขนาดนี้ละเปิดบ้านนะครับเนี่ยแล้วก็อีกห้องนึงก็คือห้องพ่อโจโอ้ยพ่อโจถึกใจหลาย <laughs> พ่อโจถึกใจหลายกระโดดเข้าห้องรถ <laughs> กระโดดเต้นในห้องเนาะ <laughs> เขาแบบว่าเขา แบบว่าเอ้ยดีใจกับลูกสาวที่แบบว่าลูกสาวจัดห้องไว้ให้อีกห้องนึงสิเนาะภูมิใจคือนี่ล่ะบ่ผิดหวังครับอีหล่าเฮาเฮ็ดหยังก็เพื่อพออยู่แล้ว นี่ก็คือในนามว่าพอไอ้ พอบุญธรรมเนาะพอที่เฮ็ดให้อีหล่า โด่งดังได้มีชื่อเสียงสิ นี่แหละครับพ่อโจนี่แหละครับพี่น้องเอ้ยแต่อีหล่าก็เคยบอกกับพ่อโจเนาะในหน้าแบ่ๆเนี่ยแหละสิพาพ่อรวยหน้าแบ่ๆเนี่ยสิพาพ่อจับเงินพันพันล้านนี่เนาะเรื่องเลยครับพี่น้องสุดท้ายแล้วตอนนี้เป็นยังไงครับพี่น้องบอสโจเฮา โอ้ยออกทางรถสิบล้อตั้งหาขั้นสิเนาะออกไอ้หมอลำอีกวงหนึ่งเพิ่มนี่โอ้ยแต่มันคักนะพี่น้องเนาะคือผมว่าเนี่ย จังใดก็ได้จับแท้ๆพันล้าน คำอีหลาเว้าเนี่ยบ่ผิดหวังครับพี่น้องเพราะว่าเห็นหลายอย่างแหละที่ว่าอีหลาเว้าขึ้นมาเนี่ยมันสม สมกับคำอีหลาเว้า คืออาจจะเป็นคือเขาว่าน่ะล่ะครับพี่น้องเอ้ยก็ที่เขา ว่าว่ากันมาเนาะว่าอีหลาก็คือเป็นแบบว่าเจ้านางน้อยเมืองคูขันศรีสะเกษสิเนาะ แล้วก็เพื่อว่าก็เอเมืองไอ้เจ้านางน้อยเนี่ยเคยสัญญากับเจ้าของไว้เนาะว่า ถึงสิไปตายเกิดชาติใดชาติใดก็สิมาเฮ็ดให้ศรีสะเกษเจริญสิเนาะให้ศรีสะเกษศรีสะเกษมีชื่อเสียงสิ เอาง่ายๆก็ตอนแรกๆก็สิว่าฮันนี่ศรีอีสานซั่นมันก็มามาเกิดอุบัติเหตุอยู่ศรีสะเกษเนาะเกิดให้ศรีสะเกษดังแล้วก็สู่มื้อนะก็ศรีสะเกษก็ ไอ้ศาลฮันนี่ก็แต่ละคนก็ไปไหว้หลายคนนะครับที่ไปขอเลขขอเบอร์หยังซี่เนาะ จนได้มาเกิดเป็นคันเขาว่าก็คือเขาว่ากันน่ะก็คือจนมาได้เกิดเป็นอีหลาจังซี่เนาะซุมื้อน่ะก็อีหลาก็เฮ็ดให้ศรีสะเกษดังเนาะเบิ่งที่การที่ท่องเที่ยวอีหลาไปหม้องใดก็คนสิไปตามสิไปนำ บอกง่ายๆก็ได้เบิ่งคือแต่ก่อนมันก็บ่มีไผทายลงจังซี่เนาะบ่มีใครทายเบิ่งว่าแต่ละหม้องแต่ละหม้องเป็นจังไดแน่จังซี่เพราะตอนนี้อีหลามาดังแล้วแล้วก็อีหลาก็มีช่อง YouTube พ่อแม่อุ๋งอิ๋งสิ เอ่อก็กลายเป็นว่าว่าช่องนี้ละที่เฮ็ดให้ ชื่อเสียงศรีสะเกษแม้แต่ว่าอีหลาไปวัดไซไปหมองใดจังซี่เนาะไปเล่นไซก็ตามเนี่ยมันก็จะมีทายไว้ตลอดมันจะเป็นจังซี่นะครับพี่น้องมันก็กลายเป็นว่า มันดังขึ้นมาอัตโนมัติเลยก็ต่างๆ เป็นเพราะหยังเพราะเพราะอีหลาเนี่ยแหละครับพี่น้อง ที่คนที่ บอกง่ายๆที่ที่คนมาเห็นที่คนมาเบิ่งเนี่ยก็เพราะอีหลา พอมาเบิ่งอีหลาแค่นั้นแหละครับก็เห็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆงามๆสิเนาะนี่แหละก็คือเฮ็ดเท่ากับว่าอีหลาเนี่ยก็สร้าง สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัด แถมยังมาพ่อสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ เห็นบ่ครับพี่น้องก็ ขนาดได้ไอ้ คนที่เป็นไอ้หมอลำไอดอลแชมป์ปีที่แล้วนะแม่นบ่ครับพี่น้องไปไผไปได้เบิ่งแน่บ่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับไอ้ที่ว่าไปแสดงอยู่ประเทศญี่ปุ่นสิเนาะนั่นแหละครับก็มาจากไสก็มาจากหมอลำไอดอลก็คือมาจากไอ้ทีมงานทีมอีหล่าเนาะที่ได้มีหมอลำไอดอลเกิดขึ้นมาแล้วก็ได้มีชื่อเสียงสิเนาะพอได้แห่งไปเล่นญี่ปุ่นสิ ไปว่าคนญี่ปุ่นมาเบิ่งนะครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็คนญี่ปุ่นเบิ่งหลายนะครับช่องของไอ้เซียนหน่อยนะครับพี่น้อง คนญี่ปุ่นก็เบิ่งหลายมายืนเบิ่งแล้วเนี่ยจักบางคนก็อาจสิฟังหูบางคนก็อาจสิบ่ฟังบ่หูแต่ก็มาเบิ่งอยากฮู้ว่าเป็นจังไดจังซี่นะครับพี่น้องประเทศไทยในการร้องรายการล่ำสิเนาะ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังไดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่มันมันเหตุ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 เกิดจนได้ก็คือไอ้ที่ไลฟ์สดเมื่อวานน่ะที่ไลฟ์สดเมื่อวานนะครับพี่น้องเป็นจังไดครับพี่น้อง ติดสิบสองมาแรงนะครับพี่น้องโอ้ยบ่น่าเชื่อว่า แค่เปิดบ้านใหม่จังซี่เนาะเปิดบ้านอีหลาจังซี่ถึงขั้นกับคนไปเบิ่งอ่ะ เปิดติดสิบสองมาแรงเนี่ยบ่แม่นบ่แม่นกระจอกจอดนะครับบ่แม่นธรรมดานะครับพี่น้องที่มันสิติดง่ายๆจังซี่มันโอ้ยคนที่สิบ่เข้าไปเบิ่งหลายๆจังซี่มันหาโอกาสยากนะครับพี่น้อง อันนี้กลายเป็นว่าพ่ออีหลา ก็ได้ไลฟ์สดลงแค่นั้นล่ะพอประมาณสักบ่ จากชั่วโมงอ่ะประมาณ ค่ำๆเมื่อคืนมั้งครับพี่น้องติดสิบสองมาแรงอ่ะสั่นนะพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็บ่น่าเชื่อว่าทุกคนสิต้อง จ้องรอคอยเบิ่งบ้านอีหลางสิเนาะครับพี่น้องเบิ่งสิครับพี่น้องเสื้อโลดมืออีหลาขึ้นบ้านใหม่เนี่ยคนผมว่าเสื้อโลดแบบ คนสิสิหลายคักนี่แหละครับพี่น้องแต่ผมก็พยายามสิไปให้ได้ครับตั้งสิจังใดผมสิพยายามให้ไปให้ได้ครับพี่น้องครับจังใดก็ คอยติดตามตอนต่อไปเนาะครับพี่น้องเหตุจังใดสิเกิดขึ้นจังใดก็คอยมาติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กซี่หลงทางแท็กซี่แท็กซี่หลงทาง Channel ให้แน่เด้อครับพี่น้องเด้อหรือก็อีกช่องหนึงก็ช่องสำรองก็แท็กซี่หลงทางช่องใหม่ก็ไปติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับพี่น้องก็เว้าไปแล้วก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องก็ดีใจกับอีหล่าเนาะภูมิใจกับอีหล่ามื้อนี้ก็สวัสดีครับ